เจอกัน โอ้ยธรรมดาเนี่ย นักข่าวสาวปั๊บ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 โอ้ย เออน่ะ ถ้าไปพบอยาก สร้างหาหยังแม่
เกือบล่ม
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ ไปแล้วพ่อ
บอกว่าอยากจะมาผู้งามเลยลูก
อ่า ป้าโถ
เฮ้ยแม่ว่าก็เห็นมาแล้วแม่ก็สิห้องสิให้
แม่ไปเลือก
ป้าเปลี่ยนว่าสั่นแม่
แม่ดีใจแม่
แม่เล็ก
ฮะ
แม่ดีใจ
ดีใจเห็นหมอลำก็เลยให้
เลยให้ตัว
อ้าวละบาดนี้
เฮ้ย
โอ
กั้นเฮ็ดดีนะลูกเนาะ
ยตายวะ
แม่กับแม่ที่ไหนก่อน
แล้วดีใจหลายแล้วเบิ่งหมอลำแล้วให้
บ่เคยได้เบิ่งหมอลำแยงสิบ่แม่
บ่เคยเบิ่งหมอลำ
เออว่าใครแม่ว่าใครเห็นแม่ประทับใจ
โอ้ยแม่เอ้ย เป็นจังไดงามงามมันบ่แม่
งามเฮ็ดดีคักลูก
โอ้ แม่ข่อย
แม่บ่เคยเห็น
จังไดผู้งามบ่นี่แม่
งามมีแต่ผู้งาม
โอ
แม่เสีย้ใจหลายถ้ากันเฮ็ดดีเถอะลูก
โอ้ยแม่
แม่บ่เคยเห็นหมอลำจักเที่ย
เอ้า
ปาด
บ้านอยู่บ้านนี่บ่เคยจ้างหมอลำบ่ครับ
บ่ จ้างมาแม่ก็บ่ได้มาเบิ่งแม่แม่เขาก็มาบางสิแจ้งนี่ยัง
อันนี้เทื่อแรก
โอ
ได้พากัน้เฮ็ดดีแท้ลูก
แม่ก็มามันขอสิแจ้ง
คนสิแจ้งนี่
ปาด
คันฮู้ว่าดีปานนี้แม่มาแต่เป็นเว้นพุ่น
โอ้ยแม่เอ้ย
เอ้ย
อ๋อแล้วว่าเราบ่เคยเบิ่งหมอลำจักเที่ยแล้วว่า
อยู่โทรทัศน์
แล้วก็เลยให้
เราดีใจเราสะออน
แล้วสวรรค์
ก่อนหมอลำ
โอ้ย
บ่
ครับบอกครับ
มันหลุด
เอ้ย หมอลำแม่ลูก
แล้วว่าเราสะออนเราได้เบิ่งหมอลำใหญ่
แม่น
บ่เคยได้เบิ่งอยู่จักเทื่ออยู่
อืม
บ่เคยได้เห็นงามเลยพากันเฮ็ดดีเฮ็ดงามหมู่บ้านบ้านแม่ได้เบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วอยู่ในโทรทัศน์คือ
บ้าน เราเราเลยสะออน
โอ้ย
บ่งามปานนี้
ติดตามทาง
เนาะ
มาพ้อตัวจริงแบบมีแต่ผู้งามติ
เฟซเนาะ
เออในโทรทัศน์แม่ว่าบ่อีหลีเลยแม่บอกความจริงบ่งามปานนี้
อืม
ในโทรทัศน์แม่เห็นแล้วเทื่อหนึ่ง
เลยเห็นความจริงแล้ว
เนี่ยมาพ้อของจริงนี่สุดเพชร
เอ้ย
สุดละ สามสี่หมื่น
เพิ่นจ้างหลายปานใดแล้วล่ะ
โอ้จะบาทละพี่
อันนี้ว่าเป็นสามแสนกว่าผมบอก
ประมาณสามแสนกว่าครับ
อืมจังไดจังเฮ็ดพากัน
บ่มีเงินสามแสนกว่านี่บ่ได้เบิ่งเด้หมอลำ
นั่นล่ะแม่บ่เคยเห็นแม่ดีใจหลายแม่ประทับใจคัก
อืม
แล้วครับ อันนี้เพิ่นจ้างมาเก็บบัตรเนาะอันนี้เป็นบุญหยังบุบ่รู้คือกัน
แม่น
บุญกฐินแต่ว่าเพิ่นหั้งจ้างมาเก็บบัตร
บุญ
อ๋อครับ
อ
เพิ่นบุญกฐินอื
แม่น
ม
ย่างนั้นล่ะใกล้ๆเรือนแม่นี่ล่ะ
แต่ว่าได้คนหลายเดะเมื่อคืน
ได้หลายคักเนาะ
แม่นครับ
คนหลายคัก
แม่เป็นคนบ้านนี้บ่
คนบ้านนี่เฮียนแม่อยู่นี่ฮะไกลไปไกลมาแวะกินน้ำเด้อล่ะเด้อ
อืม
ครับ
เฮียนแม่จำปานางจำปาอยู่ไสว่าซั่นเด้อ
โอ้
อยู่ตรงข้ามโรงเรียนนี่บ่แม่
เนี่ย จ้าตรงข้ามโรงเรียนนี่ล่ะหลานสาวแม่ก็มีสามคนพุ่น
เมื่อคืนนี่คือบ่ได้มาเบิ่งตัวนอนบ่คือใด
โอ้
อันเพื่อนนี่กันแม่พันบ้านแม่พันเป็นคนนั่งโดนบ่ได้แม่เป็นคนวินวินวินเวียนเบาหวาน
อืม โอ
อ๋อ้
แม่ปันแจ้งจังมา
ก็เลยมาจอบเบิ่งตอนเต้ยลา
จะมาจอบเบิ่งเต้ยลา
เลยมาพอดตอนนี้งามคักงามคักลูก
อืม
อืมแม่สะอ่อนมาลำ
ไปไสต่อล่ะแม่นี่ อั่น สิไปไสต่อล่ะนี่ เก็บอันนำหมู่นี้บ่ เก็บขวดนำหมู่นี้บ่
ว่าแม่สิเมียหนึ่งเขาตัวบัด
โอ้นึ่งข้าวมาเบิ่งหมอลำแล้ว
อ๋อนึ่งข้าวเลาเห็นก่อนเลาก็เก็บไปซั้นล่ะ เลาบ่ได้ตั้งใจมาเก็บของดอก
โอ
ตั้งใจ้มาเก็บดอกมามาลำสิ
มาเบิ่งหมอลำซื่อซื่อ
เก็บผ่านมาก็เก็บไปนำซื่อ
ครับ
เฮียนแม่อยู่นี่ล่ะแถวนี่ล่ะหาไกลไปไกลมา
ครับครับ ครับครับครับผม กลับไปกลับมามาแวะกินน้ำกิน
แม่กินน้ำกินข้าวมื้อนั่นล่ะ
นงอยู่นี่ล่ะ ครับผมครับ
เป็นบ่ล่ะปลาแดกบอง
เฮ้ย
โอ๊ย ของแท้แล้วแม่นี่
ของมัก
ของมักเลยนี่
เออ
<chuckles>
แม่เมียหนึ่งเขาก็ล่ะโอ้ยโชคดีเด้อลูกเด้อเฮ็ดัจังซี่ดีตลอดไป
ครับครับครับแม่ คร บผม ครับผม
ไปเรา
โอ้ อีแม่เลาผมก็เคยเบิ่งหมอลำเลาก็เลยให้ประทับใจหมอลำ
ประทับใจ เลาก็เลยร้อง
อืม อันนี้มันข้าวเม่านี่
แล้วก็ไห้
อืม แม่น โอ้ ข้อยน้ำตาข้อยก็สิไหลนำเดะพี่เปา
ฮะ
น้ำตาข้อยก็สิไหลนำ
เป็นหยังฝุ่นเข้าตา
บ่แหล้ว
ฮะ
มัน โอ้ มีจั่งซี้มัน
ถามเฉยแม่เลา
ก็นี่แหล้ว
ถามพ่อเผลอ
อืม
ฟ้อนอ่อนอ่อนใส่ผ้าขวัญเจ้า สิผูกฝ้ายขาวข้างแขนเจ้าบ่าว
อืม
สิร่วมอวยพรอยู่ข้างเจ้าสาว ให้ซุ่มสู่สุขีมันแก่น อีนางอคนนี้ของอาย สิร่วมอวยพรสู่ขวัญงานแต่ง สิร่วมอยู่ย่อมือสุดแขน
อืม
ห้องสั่งแฟน
บอกว่า
ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้
มาเด้อขวัญเอ้ย
อขวัญ มาเด้อ มากินข้าวเม่าเด้อ
มาเด้อกินรถเด้อข้าวเหมาโอ้
กินแล้วเด้อข้าวเม่าบ่อยากดอก
โอ้ยถ้าเกือบก็โอ้ย
เออ บ่ บ่ค่อยอยากกินนำดอกข้าวเม่าแต่ว่าอื้อน้ำลายนำอยู่
อร่อย อร่อย
เออก็บ่
เออ
เอาให้ชิมอีหลีอ่ะพี่เปากล่องหนึ่ง
ค่อยอยากดอกมีฮอดบักพร้าวพร้อมเออ
แต่ว่า มาเด้อกินข้าวเม่าเด้
มาเด้อข้าวเหมาข้าวเม่าข้าวเม่ามาเด้อ
อ บ่
เอากุมารทอง
บ่ค่อยอยากดอกแต่ว่า
เอาเลยครับผม เอาเลยครับ
เธอจะอ้วนเหรอ
ผม บ่ผมอั่น
บ่ค่อย
บ่ บ่ อั่น
บ่ค่อยอยากดอก
เอกเอาไหมเนี่ย
แต่ว่าอื้อน้ำลายนำอยู่
มาบายเด้อค่ะพี่น้องของพวกเรายืนฟัง cover
นี่นะงูเหลือบตามาหาเฮา บ่อยากกินดอกข้าวเม่าแต่ว่าก็อื้อน้ำลายนำอยู่เล็กๆ
อร่อยอร่อย
อันนั้นไงอันนั้นไง
อันอันนั้นในพี่นะพี่ขอบคุณเพิ่นได้บ่าเร็วๆอันนี้ขอบคุณอ่า ขอบคุณแม่ฮัก จากสุวรรณภูมิแล้วก็คุณแม่ฮักสุวรรณภูมินี่เราเฮ็ดแนวอยู่แนวอยากมาฝากลูกฝากเต้ากินนำเด้แกงขี้เหล็กหมูทอดแล้วก็มีอิหยังอีกข้าวเหนียวเนาะ
อืม ครับ อืมข้าวเหนียว
เออแล้วก็อิหยังอีกวะ
ปิ้งไก่บ่
ฮะ
ปิ้งไก่บ่
เออปิ้งไก่แซ่บแซ่บ
อืม
แล้วก็ขอบคุณบ้านฮักน้องฟิล์มแม่ดวงจันทร์ด้วยนะครับขอบคุ้ณหลายๆนะครับที่เมตตาลูกๆนะครับให้เป็นของขวัญเอาคือวางซั่นให้เป็นรางวัลน้ำใจนะครับ
โอ <coughs> ครับ ไปกับพี่อาเปา
ขอบคุณหลายๆ อันนี้ก็สิได้ไปอ่าเมี้ยนของเมี้ยนข้าวแล้ว
วันนี้อยู่ผู้เดียวติ
แม่นอยู่ผู้เดียวก็บ่ได้บ่ได้ซีดอก
อืม
แต่ว่ายังบ่ทันได้เมี้ยนของซื่อ
ป๊าดบารมี
ไปเมี้ยนไปเมี้ยนข้าวเมี้ยนของ
มีเขาอยู่บ่
โต๊ะเต็นท์เธออยู่ไส
คือเป็นแม่นแล้วเรียบร้อยเพิ่นเพิ่นจัดการให้แล้วนี่ครับโอ้ครับบรรดาศิลปินกำลังเปลี่ยนชุดนะครับเนาะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนท่า
ตอนตอนเช้าแล้วก็คือ
<coughs>
ทำการสังคายนาของ
แม่นกับเก็บของเก็บของเก็บทงเก็บชุด
ก็นี่ล่ะ สิ่งของนะครับก็ช่วงบ่ได้เพิ่นๆนี่ล่ะ
สิ่งของที่สวยงามที่บนเวที
นี่ก็สิเมี้ยนมาใส่รถนี้
ก็สิเก็บใส่รถสองคันนี้
แล้วก็สิมีแผนกที่ที่เอาขึ้น
แม่นครับมีแผนกไผแผนกมันอยู่แล้ว
นะครับ ใช่
นะครับเนาะอ่าไปส่งกำลังใจกับทุกผู้ทุกคนทีมงานทุกผู้ทุกคนเนาะ
พี่เปาวันนี้เราจะไปนอนไหนกัน
เอาสิไปบ้านอันบักกดก่อนเด
อืม
เอาจี
บักกดแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วจั่งว่ากันตัวที่สิไปถ่ายเอ็มวอ
แม่น
เอ็ม วีก็จั่งว่ากัน
โอเคไปเก็บของก่อนเดี๋ยวเขาจะเอาสิจม
ไปไปไปเก็บของ
ไปแล้วล่ะเขามาจอท่าแล้วรถตู้
ไอ้คลิปนี้ นะครับผมก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับผมมักกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโค้ชรัศมันลำเพลิน Official และอังเปาอำเภอ Official ครับสำหรับวันนี้กลับลาพี่น้องลำลองกันเท่ากับสุขุสุขคนครับ
ไปพ้อเดี๋ยวไปพ้อกันในคลิปบ้านเยี่ยมบ้านน้องกดนะ
แม่นครับแม่นแม่นแม่นครับผมครับสวัสดีครับ
เด้ครับ